รุมซ้อมจนตายกลางวันแสกๆ ล่าระห่ำกลางเมืองในอินเดีย มีการบันทึกภาพการทุบตีพยานคดีฆาตกรรมถึงตายกลางวันแสกๆ กลางถนนในอินเดียได้เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เหยื่อเคราะห์ร้ายรายนี้คือนาย Manakkadu Veettil Shabeer วัย 23 ปี ชาว Vakkam โดยชายสี่คนได้รุมทำร้ายเหยื่อและเพื่อนของเขา ขณะที่เขาหยุดรถบริเวณที่กั้นทางข้ามรถไฟ พวกเขาไล่ล่าเหยื่อไปตามถนน และเมื่อพวกเขาจับเหยื่อไว้ได้ ชายคนหนึ่งได้จับขาทั้งสองข้างของเหยื่อไว้ ขณะที่อีกคนหนึ่งกระหน่ำตีเขาด้วยไม้เบสบอลอย่างไร้ความปราณี ชาวบ้านได้รีบนำตัวเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายส่งโรงพยาบาล แต่เขาทนพิษบาดแผลไม่ไหวและเสียชีวิตในวันจันทร์ที่ผ่านมา สารวัตรตำรวจกล่าวว่าเหยื่อรายนี้เป็นพยานคดีฆาตกรรม ซึ่งฆาตกรทั้ง 4 ที่รุมตีเขาเป็นผู้ต้องหา โดยผู้ร้ายทั้งหมดอยู่ในวัย 20 ต้นๆ และทางตำรวจสามารถจับกุมผู้ร้ายได้แค่เพียงหนึ่งคนเท่านั้น เนื่องจาก YouTube มีกฎเกี่ยวกับภาพและเนื้อหาที่มีความรุนแรง ทางทีมงานของเราไม่สามารถแสดงวิดีโอทั้งหมดได้ที่นี่ หากท่านมีความสนใจที่จะทราบข้อมูลฉบับเต็ม กรุณาแวะไปดูที่เว็บ Tomo US นะคะ ขอบคุณค่ะ